สะพานผสมบรมราชานุสรณ์ สะพานพระพุทธยอดฟ้า ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดง
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเอฟซี
เรือบังคับกล
ทุกท่านนะคะ
สายในของความ เรียน ถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศไทย
อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับเพื่อนๆพี่ๆครับ
ในฐานะแผ่นดินแห่งความสงบสุขและความร่วมใจของผู้คน
อยู่กับบรรยากาศงานวิจิตรเจ้าพระยาครับ
ผ่านศิลปะแสงสีและเสียง
ผมเดินอยู่ที่
ที่ผสมเทคโนโลยีลงบนโครงสร้างสะพาน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดินมาจาก
เพื่อให้เรียนภาษี ที่สะท้อนให้เห็นภาพวัฒนธรรม
วัดกัลยาณมิตรครับบรรยากาศช่วงประมาณทุ่ม
ความยั่งยืน และเรื่องราวความสามัคคีของสังคมไทยตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน
ห้าสิบห้าครับ ใกล้จะสองทุ่มละ วันนี้มี บินโดรนนะครับประมาณห้าร้อยดวงที่
ที่สะพานแห่งนี้เป็นสะพาน
สะพานพระพุทธยอดฟ้าครับ
อดีตปัจจุบันหรือ
บรรยากาศช่วงเย็นๆ ดีมากๆเลยครับ เรือก็ล่องผ่านไปผ่านมา วันนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับ
Story highlight
น้ำขึ้นเยอะจริงๆ
and unity among its people
นู้นฝั่งนู้นเป็นวัดโพ แล้วก็วัดอรุณเปิดไฟสวยๆเลย
and craft technology.
นักท่องเที่ยวพอประมาณครับที่มารอชมโดรนนะครับ เดี๋ยวเดิน
Culture,
ไปด้วยกัน
a story of unity and kindness society from the past to the present. Let's see this bridge attracts
หลายๆคนมารอถ่ายรูปกันนะครับ อีกสี่นาทีสองทุ่ม มีของกินด้วยนะครับ มีน้ำ มีน้ำมีของกิน อยู่ ตรงนี้ด้วย เป็นจุดที่ เดินริมน้ำสบายๆเลยครับ นี่เขามารอชมโดรนนะ เรือใหญ่ๆจะข้ามมาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันขึ้นสูงฮะ ล่องมาจากเอเชียทีคหรือว่าไอคอนสยามก็จะอยู่ ที่บริเวณ แถวแถวสะพานพระปกเกล้าครับ ลอดมาไม่ได้น้ำขึ้นสูงมาก ฝั่งตรงข้ามเป็น ยอดพิมานครับ แล้วก็เป็นท่าเรือ ราชินี บรรยากาศช่วงเย็นๆดีมากเลยครับ น้ำขึ้นสูง ปีนี้ไม่มีการ จุดพลุนะครับ เนี่ยหลายๆคน มารอชม รอชม บินโดรนกันครับ ตั้งกล้องรอกันแล้วครับ ได้เดินเล่นไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร น่าทานมากนะครับ The Best One เป็นจุดที่ เดิน สบายๆ กินลมชมวิวในช่วงเย็นๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ตรงนี้เป็นบ้านวินเซอร์ครับ บ้านบ้านไม้เก่าแก่ที่หลายๆคนเคยเห็นในรูปนะ เรือลำเล็กๆยังพอผ่านได้นะครับ เรือลำใหญ่ๆสองสามชั้นอย่างนั้นผ่านไม่ได้เลย บรรยากาศคึกคักพอประมาณครับ เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ช่วงเย็นๆผมว่าเหมาะมากๆกับการออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้ก็จะ อนุโลมให้จักรยาน ไม่แน่ไม่แน่ใจนะว่าจักรยานมาปั่นได้หรือเปล่า มอเตอร์ไซค์ไม่ได้แน่ๆครับ ก็สำหรับคนที่มาเดินเล่นแล้วก็มาหรือว่าออกกำลังกาย น่าจะได้อยู่ครับ นอกนั้นก็น่าจะไม่ได้นะ ตรงนี้เป็น วัดซางตะคูด โบสถ์ซางตะคูดครับ โอ้เรือใหญ่ ข้ามมาแล้วครับ เดี๋ยวรอลองรอชมตรงนี้นะฮะ สวยมากครับ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับ เดินชมบรรยากาศไปด้วยชมไฟไปด้วยครับ เรือลำใหญ่ๆลอดมาได้เป็นบางลำนะครับ มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างเอ่ย ไปกันต่อครับ นี่มารอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ อนุญาตให้จักรยานขึ้นมาปั่นได้นะ ช่วงแต่ก่อนนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ โอเคยังได้แล้ว สวยมากครับ จบไปแล้วเป็นช่วงๆครับเพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวเดินไปกันต่อ ตรงนี้มืดนิดหนึ่งเดินตรงไปนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ เหมาะกับการออกกำลังกายช่วงเย็นๆ น่าอิจฉาคนแถวๆนี้นะครับ มีที่แบบนี้ให้เราเดินเล่น เดินแบบช่วงเย็นๆนะ กินลมชมวิวออกกำลังกาย เหมาะมากเลยครับ เรือลำใหญ่ๆ ช่วงปีใหม่นะ ถ้าเป็นช่วงปกตินี่โห ที่นี่คึกคักมากเลยครับ จะเดินไม่ได้แบบนี้เลยนะครับ ปีนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับ งด งานครื้นเครงแล้วก็งดกิจกรรมไปหลายอย่างเลย ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ตรงนี้คนก็จะเยอะนิดนึง เพราะว่าอยู่ใกล้ๆสะพานพุทธเรือลำใหญ่ๆเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นปากคลองตลาด แล้วก็ ยอดพิมานที่ ตรงนี้มี เปิด จับจองพื้นที่ขายของด้วยนะครับ แต่ตรงนู้นเห็นไฟระยิบระยับก็คือ เอ่อเป็น กองทัพเรือแล้วก็วัดอรุณนะครับ แล้วก็เป็นวัดกัลยาณมิตรที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นี้เองครับ เรือลำใหญ่ๆก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ นี่นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวต่างชาติเยอะนะมารอถ่ายรูปกันในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึง เป็นทาง ทางเดินที่ ดีมากเลยครับ เขาปิดกี่ทุ่มนะ อ๋อ เที่ยงคืออ่าห้าทุ่มถึง สี่ สี่ทุ่มก็ห้า ตีห้าถึงสี่ทุ่มครับ โอ้ไฟตรงนี้สวยมากเลย ไฟตรงนี้สวยมากครับ เห็นด้านหน้าก็คือสะพานพุทธนะครับ แล้วก็ ปากคลองตลาดครับ ผมปรับกล้องให้มืดนิดนึงจะได้เห็น แสงไฟสวยๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ สวยมากเลย บรรยากาศ พาเพื่อนๆพี่ๆชมบรรยากาศ อของวันนี้นะครับ เรือเริ่มทยอยมาแล้วครับ ด้านหน้าก็คือสะพานพุทธนะครับ คนเริ่มทยอยมา เพราะจะมีบินโดรนนะฮะ ก็มีของขายด้วย ของขายด้วยนู่นบนสะพานพระปกเกล้านะครับ ด้านบนนู้นก็มี ผู้คนไปรอชมไฟสวยๆชมไฟที่ผ่านไปผ่านมาบางคนก็ชมวิวที่นั่นนะสวยมาก ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ช่วงของการบินโดรนวันแรกแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ ครึ่งชั่วโมง